สถานการณ์โควิดเนาะอยู่บ้านแล้วก็ work from home ซ้อมที่บ้านอย่างเงี้ยเพราะว่าสนามเขาก็ยังไม่ให้ซ้อมช่วงนั้น ลองหาอะไรทำดูไหมแบบแก้เบื่อ เพราะว่าช่วงนั้นมันว่างจริงๆ คือแบบว่าสมองจะแบบ ระเบิดแล้ว <laughs> ได้ไปลองชิมอาหารชนิดหนึ่งก็คือเหมือนแบบเป็นกะบับไก่ เริ่มเรียนเริ่มทำแล้วก็ เริ่มคิด ที่จะเปิดร้านนี้ครับ เมนูหลักๆก็จะมีเป็น 3 เมนูครับผมที่หลักๆ ก็จะมีเป็นกะบับไก่ แล้วก็พิซซ่าไก่ แล้วก็สลัดไก่ เปิดตอนแรกเลยนะครับ รู้สึกตกใจอยู่ คิดว่าวันหนึ่งลูกค้าอาจจะแค่ประมาณสัก 5-6 คนถึง 10 คนก็ค่อยๆมากัน เราก็จะสามารถมีเวลาทำเวลาเรียนรู้ของตัวเราเองได้ แต่พอมาวันแรก ลูกค้าคือเต็มร้านเลยฮะ คือแบบมากันติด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 กันก็แต่กลับบ้านไปก็โอ้นอนลำบากเลยฮะปวดหลังทำร้านอาหารยากกว่าเตะบอล <laughs> ครับผม